มาเดียวกูอ่านแล้ว ทุกคนครับ
เออ เออ
ซีรีส์ Minecraft เอาชีวิตรอดเทคโนโลยี
เออ
คงมาได้แค่สิบเอ็ด part อะ
เออ
แม่งยังไม่มีไม่กี่เทคโนโลยีเลย ไปซะแล้ว
อืม เออ
คุณเล่าเหตุการณ์สิครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เออปล่อยให้คุณเล่าดีกว่า
โอเค เรานะครับ เราได้ทำการชุบชีวิต Ender Dragon มาฆ่า แต่ตอนชุบชีวิตอะ ตอนเข้าไปใน The End ใช่ไหม มันขึ้นชื่อ The Ender Dragon ถ้าผมลองไปวางดูอะ มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหม แล้วอยู่ดีๆมันมี Ender Dragon อีกตัวโผล่มา ก็เลยฆ่า พอฆ่าได้ปุ๊บ
พอข้าว
ก็ปกตินะ
กำลังวิ่งไปเอ็นชาร์จอย่างเพลิดเพลินใจ
เออ แล้วหลุดเลย แล้วผมก็เข้าไม่ได้ด้วย ตอนแรกหลุดแล้วเข้าในแมปไม่ได้นะครับ เข้าแล้วทีนี้มันเด้งออกจากเกมให้ แล้วทีนี้ผมลองใหม่ แม่งก็ เอ้ย
เออ
เข้าเกมไม่ได้เลย
อืม
เรียบร้อย อุตส่าห์นั่งทำ ห้องใต้ดินกูทำเป็นตั้งแต่สามทุ่มถึงเที่ยงคืน แม่ง
เอาตั้งแต่ประตูเปิดไม่ได้แล้ว
เออ เออ บั๊กตั้งแต่แบบ เข้าเกมมาปุ๊บประตูเปิดไม่ได้จมดินอ่ะ มัน มันเป็นนะ ไอ้ดิวเป็นหลายรอบมากครับ เวลาเล่นกับผมอ่ะ เข้ามาปุ๊บมันจะจมดินนะครับ แล้วไม่ก็แบบอะไรเปิดไม่ได้สักอย่างนะครับ มันเป็นหลายรอบมากนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า mod บาง mod มันทับซ้อนกันนะฮะ ก็ไม่เป็นไร คลิปนี้มีไปเพียงเท่านี้เนาะ เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะเป็น mod ยังไง บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ